ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้มาดูนะคะเพื่อนมาซ่อนอ๋อน้ำแห้งคักคือนะอายัดโอ้อันนั้นข้างหลังน่ะปลาคอบุเรือปลาช่อนหรือว่าปลาตะเพียน
ปลาส้นน้อย
ปลาช่อน <laughs> โอ้ย
มันดอก
โอ้พุ่นน่ะ
เออปลาโนดเว้ยจำเจียวกินเถอะ
โอ้เอามาก้อยเนาะโอ้เจ้ามีได้ปล่อยบ่สปานะบ่อายัดอืมเป็นป่าธรรมชาติป่าธรรมชาติบ้านเราโอ้ยพุ่นน่ะผู้มันเฮาห้อยตีนเจ้าแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันน่ะปลาช่อนนั่นนั่นกระโดดแล้วตัวเดียวแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะอ๋อหลายตัวแท้อายัดพุ่นน่ะโอ้ยไม่ทันปลาแล้วเจ้า โอ้ยอันมีทันจ้อยเน่มันเลยมาแล้วเลยมาแล้วพี่กระดองอยู่หลังเจ้าพี่ป้าหนูควักบ้าพุ่นละอายัดผู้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 หลายตัวเท่าไหร่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอ๋อพุ่นน่ะอายัดพุ่นน่ะสองตัวน่ะมองมาแล้วไปมองคือหน้าสามตัวพุ่นน่ะคือปลาบูน่ะเอาแม่อ๋อพุ่นอายัดพุ่นน่ะผู้เขาก็ลุ้นไปน้ำเจ้าเด้ <laughs> มีท่านซ้ำได้หันน่ะโอ้ยแม่นเชียนเอาปลาก็ได้เฮ้ยฮันน่ะน่ะน่ะไปซ้ำเจ้าต้องกวาดเฮาแม่อายัดตั้งฉลิงกันนี่อ๋อปลาช่อนเยอะแยะเลยผู้เจ้าเอาประทันมัน <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะอ๋อพุ่นน่ะกระโดงขึ้นมาแล้วเจ้าก็ตั้งกวาดเฮานี่นี่นี่มันขึ้นจากห้อยตีนเจ้าน่ะอายัดนี่โอ้เจ้าบ่แม่นเชียนกระโดดนี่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 ปลานี่อายัดนี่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 เออมึงหันล่ะมีแม่นมันยังไม่เฮายังไม่เฮากวาดลงอีก
ไม่เห็นป่า
นี่อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยแม่นเชียนกระโดดเฮ้ยน่ะน่ะน่ะมองเบอร์บูนะอายัดเจ้าตั้งแล้วก็กวาดให้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไปกินมั้ง
<laughs> หลายตัวอยู่พระเจ้ามีท่านมันพุ่นน่ะพุ่นน่ะกระโดดจ้อมแจมจ้อมแจมอืมหลายตัวเท่าไรอายัดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ตรงไรมันก็อยู่
จะต้องตั้งแล้วก็กวาดเฮามาเสสลิงอายัดเอ้ยหันน่ะพุ่นน่ะผู้ปลาผู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> โอ้หันซ้ายหันขวาไม่ทันปลาแล้วพุ่นนั่นน่ะมองเบอร์บูนะมองอันนั้นน่ะอายัดนั่นน่ะสองสามตัวเลยเนี่ยเจ้าตั้งแล้วก็กวาดเฮาผู้ปลานะโอ้เจ้าต้องมาสองคนแม่อืมน่ะไปละ <laughs> โอ้ยได้หรือเปล่ามีได้ซ้ำไป โอ้
ไม่กินไม่กินเอาปลา
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เอาปลานูดนี่
เอาปลาหนุน โอ้ยเจ้าก็ไม่ทันปลาเลยอ้ายเอ้ย
ปลานูดเขาไม่ซื้อเลย
ปลาหนวดมันก็แล่นไปเด้อเนาะอ่านี่อายัดนี่นี่ โอ้ยบ่แพ้ปลาช่อนนะพูนกระโดดบ่กระโดดมาแล้วอ๋อผู้อายัดเอ้ย โอ้ยเจ้าไม่ทันปลา เมียมาตั้งฉลิงแล้วกวาดเฮาอายัดมันยังเฮา เออ อืม ผูปลาปลาช่อนเยอะแยะเลย นี่นี่นี่อ๋ออายัดพี่ดิปลาทั้งหมด เออตีนเดียวก็น้ำแห้งเนี่ยมันก็เฮาเบาตีนเจ้าละผู้ปลาดูระดูระผู้น่ะ ปุ้ยอายัดผู้หลายตัวแท้เป็นสิบเลย ปลาช่อนน่ะแต่เจ้าเอาไม่ทันมันดูปุ่นนะพ่อนะ โอ้โหโอ้โห
ผมมาจัดการมัน เอาไปเรื่องปลานะ
ก็พออีหอมมันจะกันบ่ กันไม่ทันมาแม่ติ
อันนี้เอาไม่เป็น
อืม โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้
ช่วยมันเยอะกว่านู้น
อ๋อ เอามาก้อย เออผู้ผู้ผู้โคนน่ะอ๋อน่ะอายัดเอ้อผู้น่ะ อือเละเยอะแยะ
มันหุ่นพุ่นเนาะ
อืมมันหึนมาพี่แล้วบัดนี้อายัดนี่ นี่นี่นี่ อุ้ยปลาช่อนทางนั้น พุ่นน่ะพุ่นน่ะลอยลุลัดลุลัดอยู่ อือพุ่นน่ะ มันมาแจ่นี่เลยอายัดเอ้ย นี่ตรงใบบัวน่ะหลายตัวเท่าได้น่ะอายัดน่ะ พุ่นน่ะอือน่ะปลาคอทั้งหมดตรงใบบัวน่ะมันน่ะ พระเจ้าเรามีท่านมาเรามาไล่ปลาคอเราไม่ได้กินปลาโนน โอ้ยเจ้าเอ้ยพุ่นอ๋อนี่นี่มันคานขึ้นมาแล้ว ป๊าดนี่ นี่นี่เห็นตัวปลาเลยนี่นี่โอ้ยไปแล้วไปแล้วผู้ โอ้ยมันดีนคอย อืม
เอาตัวเล็กๆแหละยังได้กิน
เอาตัวเล็กๆพุ่นน่ะเห็นแต่ตัวปลาพุ่นน่ะปลาอายัน โอ้ยเนาะเฮ้ยพุ่นน่ะโอ้ปลาช่อนเยอะแยะเลย ตัวใหญ่ไม่ทันกินตัวเล็กเนาะ ตัวใหญ่ๆไม่เออ ค่อยเอาตัวน้อยๆ เพราะว่าไม่ทันปลา โอ้ บ้าพุ่นน่ะ
ปลาโดดยังเอาไม่ทัน
เนาะปลาโนดก็เหม็นควานมันก็รักเถอะได้อายัดเอ้ย เออมันก็ฉลาดนะ คุณน่ะ เราช้อนไปมันก็วิ่งไป เออแล้วนุดกวาดเอาคือค่อยเว้านั่น ตัวเล็กก็ยังเอายากเนาะก็เสียนว่าตัวใหญ่ อืม ตั้งไว้แล้วก็กวาดเฮา ดินกี่ตุ่มซ้ำคำเฮ้ย
เราเลย
ฮ่าฮ่าประคอไปแล้ว มันยังมีอ้ออายัดนี่มันอยู่แจนี้แล้วนี่นี่นี่มุมนี้แล้วนี่นี่นี่ตั้งไว้สลิงมาตั้ง
ว้า
โอ้ยมีแม่นตั้งกลุ่มป่าแล้วบ่
โอ้ ป่ามันก็แบบขึ้นนกออกมา ชื่อ
โอ้ยมันไปแล้ว
เนาะ
นี่นี่นี่น่ะดูปลาน่ะโอ้มันกระโตพอดีซ้ำมากกล้วยละ
ใหญ่หรือ โอ้ยคุณละ
ไปแล้ว ฮันนะฮันนะ โอ้ยโอ้ยไม่ทันอี
ไปเพื่อนละ
พี่ว่าลงนองแล้วฮะ
เฮ้ยทันเลย
ไม่ทัน โอ้ ท่านบอก
อะไรตัวน้อยนึง
เออเดี๋ยวตัวนอนหนึ่งนี่ตั้งแก่ดอกบัวเนี่ยเจ้าเอาได้น่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะมาอายัดพุ่นมันขึ้นโพดแล้ว นี่ มันขึ้นโพดแล้วนี่ อ่าน่ะอายัดนี่ นี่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 มันลอยอยู่ในใบบัวนี่ อ่านี่อายัดนี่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 มาชลิงควบกุบเลย มาเถิน น่ะน่ะไปแล้วไปแล้วลงน้ำแล้วเรียบร้อย เฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีนี่นี่ตั้งชลิงมาก็ควันเฮา
ไปป่ามันตีหมู
เตะปะ โอ้ยคอยกันลุ้นไปกับเจ้า
นี่ไง
ฮนาน่ะโอ้ยวิ่งจวดเลยฮันน่ะเอาแล้วแล้วเอาไหม
โอ้ย โอ้ย ไปชื่อซ้ำ
โอ้
โอ้หมดแล้ว
คอยกัน ลงนี่เด้มึงนี่เด้ เออเอาอย่าว่าแหลนไปอีนะ แหลนขายชลิง
นี่ นี่อีก
เออได้มันลักลีเท่านั้นละอายัดเอ้ย อืม โอ้ยหนอ
โอ้ยมีได้กินย้อนมีคนหาป่านั่นนี่แหละ
โอ้ ผูมันลงหนองแล้วบัดนี้
ไรลงคุณเนาะ
ไหลลง พุ่นแล้วบัดนี้นี่นี่อายัดนี่นี่ตรงบัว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 
หาขึ้นเห็นเมื่อกี้
อือเจ้าต้องค้ำๆมึงน้ำไหน ปลาโคน่ะมันดีขี้ตุ่มเถอะเด้อหนนาหนาหนานะ เดี๋ยวตัวนี้ก็กระกระดองอ้วนสิ
มันอยู่นี่ก็ได้บ่
ไหน ไม่เห็นบ่
เห็นไหม
เออมันออกแล้วไอ้เอ้ย เออยิ่งกว่าเชียร์มวย
นี่ว่าตรงนี้
อืม เอาไปไว้เสียก่อนนะมันละแล่นอ้อสิสองตัวนั่นน่ะ
ห่วย
นั่นน่ะ <laughs> มันละแล่นอ้อสิ โอ้
มองเชื่อกี่ได้นะกินไม่ต้องอ่างเลยก็ไปเก่าแล้วเนาะ
โอ้ยเนาะมันต้องเอาถุงแยงมาตั้งฮะ มาไว้เสื้อปลาช่อน
โอ้ยมีแต่หวังว่าละเอาหัวทั้งดอก
บ่โอ้ยเนาะ อ่ะอ่ะ
โอ้ไปเรียกปลาโนดมาจำแก้วว่ะ
อืม ไว้มากก็เห็นก็เอาแล้วเนาะ
เฮ้ยว่าก็เห็นละเมื่อวานนี่ว่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้นกวาดเท้าสองมือวะ ได้บ่ได้บ่ลุ้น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 
เยอะ คุณเห็นใช่ ไฟก็กากนี่ฮะ
ไปทั้งเรือแล้วตินั่นได้แล้ว จักตัว
ตัวนึง
ตัวหนึ่งเอ้ย ต้องตั้งสลิงแล้วก็กวาดเฮา ก็เห็นบ่พี่เนาะเขาก็มีเป็นได้ซ้อนน่ะ มันซ้อนน่ะโอ้ยเห็นปลานั่นนี่น่ะมันมีพลาดเลยล่ะ เอ็นอันนั้นแหละโอ้
ไปว่าคือเก่า
โอ้เจ้ากันหนอ แล้วก็เลยจับปลาตัวเก่า